สวัสดีค่ะ สวัสดีเจอกับพี่ตั้นแล้ว วันนี้เราจะมาแจกร้านจิ้มจุ่มนะจ๊ะ ตั้งไอดีว่า ห้าแปดแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสองห้านะจ๊ะ แป๊บนึง ใจะเย็นๆนะจ๊ะ อ่ะ จิ้มจุ่มสุดแซ่บไม่ได้สุด ไม่ได้พูดสุดกับทำนะ ไม่เป็นไร พูดผิดก็ขออภัย นี่ ร้านจิ้มจุ่มสุดแซ่บทั้งอร่อยน้ำจิ้มจ้ะ ทำซีฟู้ดแต่ว่าทำเผ็ดนิดนึงนิดนึงนี่นี่นี่เขียง มึงจะเอาผักมาทำเพื่ออะไรเนี่ย ทำผักกาดซอยซีซอยเนี่ยซอยเป็น เมื่อถ้าเอาจานเนี่ยใหญ่เบลเลอร์เลย แต่ว่าเอาไปทำละครสั้นทำแล้วเอา เอาไปทำแล้วแต่ว่ารีวิวเฉยๆรีวิวนิดนึงอีก นานๆนะอ่ะที่นี่จะเป็นที่โต๊ะอ่ะ ที่นี่จะเป็นที่โต๊ะ แต่ว่าได้ทำละครสั้นแล้ว อี พี หนึ่งแต่ว่าจะทำ อี พี สองหน่อยนะ อี พี สองจะเป็นตอน ตอนที่ไม่ได้เดิมนะ แต่ว่าโอ้ยอย่าต่อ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 ยเลยอย่าต่อยเลย อ่ะแต่ว่าไม่ได้เอาตกแต่ง ไม่ได้เอาไม้ไม่ได้เอาต้นไม้ตกแต่งนะเอาต้นไม้ทำเป็นหุ่มเฉยๆโอ้โหขาทะลุเลย อ่ะ ร้านนี้ใกล้กับบ้านเด็ก แล้วก็ตอนหน้าติดกับร้านเอออะไรนะ Coffee เอ็น นี่เนี่ยร้าน Coffee ถ้ามีอยากกินก็ เราไปเรียกก่อนนะเพราะว่ามีโอกาสจะไปกิน อืมขอเรียกหน่อย <laughs> แล้วก็กดวัดเนี่ยแปลว่าจะให้อยู่ตรงนี้อ่ะ ขอพูดหน่อยจ้า เอามาตามเลยจ้า เอามาตามเลยจ้ามาตามเลยจ้า ขายร้านจิ้มจุ่มสุดแซ่บ นะจ๊ะ ทางอร่อยน้ำจิ้มนะจ๊ะ อืมรีวิวเฉยๆจะได้เห็นนี่ ใกล้กับบ้านอะไรก็ไม่รู้มันจะเหมือนแบบ บ้านนี้เนี่ยมันจะเหมือนแบบ พระราชวังเหมือนหลวงพระบางเออจากประเทศลาว นี่ <laughs> เอาโต๊ะไหนก็ได้หรือจ้าเรียกว่าจะเอาโต๊ะแบบนี้หรือแบบนี้หรือแบบนี้เอา เอาถึงสี่หรือเปล่าหรือว่าเอาถึงที่สองนะจ๊ะก็เอาถึงที่สี่ เอาถึงที่หนึ่งแล้วจ๊ะ <laughs> โอเคได้เลยโอเคได้เลย กินทั้ง กินทั้งราคาห้าร้อยบาทจ้าชูชีเอ๋ยเฮ้ยใครบอกว่าให้นาง ใครบอกว่าให้นางเอก็นางสิวะ ใครบอกให้นางเอ็นนางนางหน่อยเดี๋ยวกูจะกดวัดเดี๋ยวข้าจะกดวัดอ่ะ จะไปไหนเลยนะอืม ขายร้านเนี่ยก็จะทำอาหารให้พวกเขากินนะนั่นก็คือชูชีจ้ะ เดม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 อ่าลงสุดจะถึง นี่เลย มันไม่ใช่อะมันผลไม้เลยลงลงลงขอโทษ นี่เปล่า อืมไม่รู้แหละงงลองค้นหาดีๆ อ่ะชูชิทานให้เพื่อนทาน ทานเลยอ่ะทานเพื่อนไม่ทาน ไม่ทานก็ไม่ต้องทานนะอ่ะไม่ต้องทานหมดทุกคน ทานอะไรดีว่าไก่ทอดหรือเปล่า วัดทองเปล่าไม่ใช่มันจะกินไม่ได้ใครจะไปกินไม่ได้อ่ะ กินนี้ก็ได้จะกินไม่ได้เขาไม่อยากกินเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวไม่ต้องกินอ่ะตกแต่งก็ได้ก็พอ อ่ะสำหรับคลิป นี้เนี่ยขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะแจกไว้ขอวัน หน้านะจ๊ะทุกคนอือหือ ขออยู่โฮมนี้ก่อนมันเป็นพระราชวังมากๆมันเข้ายังไงมันก็ไม่มีของทุกอย่างนะมันชอบมาก ชอบมากพี่ปอเนี่ยทำพี่ปอทำร้านจิ้มจุ่ม ทำร้านจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม ไม่เหมือนใครนะทำแบบ แบบโต๊ะเนี่ยเรียนแบบนี้เรียนแบบนี้ไม่ต้องเรียนที่นี่มันจะแคบ แคบมันจะไปแล้วก็ตำชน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 ไปชนมาเออ อ่ะสำหรับคลิปนี้ ขอ ลาก่อนนะจ๊ะ ไหน เดี๋ยวขอ ขอท่าหน่อย ขอท่าหน่อยจ้ะ โอ้ยอย่ากดอย่ากดสำหรับคลิปนี้ขอ ไปขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอหน้านะจ๊ะบ๊ายบายโอ้โห มันจะไปไม่ได้ก็ต้องกดอันนี้มันจะทะลุทะลุเลย บ๊ายบายโอ้ยอย่าจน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  อย่าตำเลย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  อย่าตำเลยอย่าเถิด